คำคำนี้มีชื่อว่า
ก้าวแรกคือที่เราสอน
นักเรียนก็สามารถส่งมาทางอีเมลและก็
สอน
Facebook
มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลง
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่ได้มาเจอกันแต่ว่าโดยทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะได้เจอกัน ในช่วงของการปรับพื้นฐานคือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้แต่ว่าเนื่องด้วยนะคะภาวะในช่วงนี้เราไม่สามารถที่จะเจอกันได้นะคะคือภาพรวมของส่วนของอนุบาลและประถมเนี่ย ส่วนของอนุบาลเนี่ยอนุบาลหนึ่งเนี่ยเริ่มที่ เด็กสามขวบนะคะลูกๆของท่านสามขวบเพราะฉะนั้นเป็นวัยที่พ่อแม่ยังไม่อยากให้ห่างจากอกนะคะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเวลาแม่จะต้องมาส่งลูกลูกจะต้องจะหาแม่นะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองต้องทำใจต้องเข้มแข็งกับตรงนี้เพราะว่าหลายๆคนที่มีลูกเล็กๆก็ประสบปัญหาอันนี้มาเหมือนกันนะคะ บางคนก็ยังส่งลูกเข้าห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยังมานั่งแอบดูมองลูกนะคะในขณะที่ลูกอยู่กับคุณครูเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันขอความร่วมมือคือจงเชื่อมั่นกับครูของเรานะคะว่าจะดูแลลูกของท่านได้ส่วนของในระดับประถมเนี่ยปัญหาที่จะพบก็จะเป็นนักเรียนป หนึ่ง นะคะนักเรียนป หนึ่ง ก็กับนักเรียนป หนึ่ง ก็ขึ้นมาจากอนุบาลสามเพราะฉะนั้นขึ้นมาป หนึ่ง ก็จะ ไม่ไม่ไม่ห่างกันเท่าไหร่พ่อแม่ก็ยังห่วงใยอยู่ก็เหมือนกันนะคะในเรื่องของระดับป หนึ่ง เนี่ย ค่อนข้างการเรียนเนี่ยจะไม่เหมือนกับโรงเรียนอื่นโรงเรียนเราเนี่ยจะมีการเรียน ศาสนาควบคู่สามัญเพราะฉะนั้นนักเรียนในชั้นป หนึ่ง ที่เริ่มเรียนเนี่ยจะเรียนมากมากกว่าที่ผ่านระดับประถมมาเพราะฉะนั้นในระยะแรกๆนะคะลูกๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งเครียดนะคะเพราะว่าเมื่อดำเนินการไปได้ในระยะหนึ่งนะคะทุกอย่างนะจะสามารถปรับได้นะคะในโรงเรียนเราเนี่ยจะเป็นโรงเรียนสอนศาสนาควบสามัญมีแปดวิชาที่เรียนนะคะเหมือนกับโรงเรียนทั่วไปแต่มีวิชาเสริมขึ้นมาก็จะเป็นวิชากุรอานวิชาฟิกภาษาไทยนะคะก็จะหนักพอสมควรวันหนึ่งจะเรียนเจ็ดวิชานะคะแต่ว่าในช่วงของกลางวันเนี่ยเราก็จะมีการพักพักเพื่อที่จะให้เด็ก ได้ละหมาดดูรีนะคะอยู่ที่โรงเรียนเราจะละหมาดสองเวลาคือดูรีกับอัสรีนะคะช่วงกลางวันนักเรียนจะทานข้าวในระดับป หนึ่ง ที่เข้ามาใหม่หนึ่งป หนึ่ง กับป สอง ที่เข้ามาใหม่จะต้องทานข้าวเองโดยที่มีครูดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นผู้ปกครองไม่ต้องไปห่วงเพราะว่าบางทีดิฉันเดินดูในเรื่องของครูที่จะทำหน้าที่ดูแลนักเรียนน่ะบางคนต้องไปนั่งป้อนข้าวให้กับลูกของท่านนะคะบางคนนักเรียนเนี่ยก็ต้องกินด้วยน้ำตาก็คือไม่ได้อยากกินข้าวแต่ครูก็ด้วยความห่วงใยเป็นอย่างยิ่งถ้านักเรียนกินไม่อิ่มนะคะในวิชาช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเรียนไม่ได้เพราะฉะนั้นก็จะได้ดูแลอย่างใกล้ชิดก็พยายามที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้กินอาหารของเราซึ่งบางบางคนไม่เคยให้ลูกกินผักเลย นะคะเด็กมีผักเด็กก็จะเห็นผักอย่างเช่นต้มจืดเนี่ยเห็นผักปั๊บเนี่ยนักเรียนจะบอกว่าหนูกินไม่เป็นแต่ครูก็พยายามที่ว่าให้ลูกลองกินไปตอนแรกๆก็อาจจะเขี่ยผักออกให้แต่มาหลังๆก็คือจะให้เด็กคุ้นเคยกับอาหารหลากหลาย ให้ให้กินให้ได้นะคะแต่ว่าในในช่วงนี้ในการเปิดเรียนวันที่ ยี่สิบเก้า ในส่วนของป หนึ่ง จะต้องมีการปรับพื้นฐานเพราะฉะนั้นการปรับพื้นฐานเนี่ยปีนี้นักเรียนไม่เจอคุณครูนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเจอกันทางออนไลน์นะคะวิธีการสื่อสารของเราเนี่ยจะต้องใช้สองวิธีคือคือการผ่าน Facebook กับผ่าน ไลน์ นะคะเป็นหลักในการสื่อสารกับคุณครูวิชาที่เราจะต้องเรียนในช่วงของการปรับพื้นฐานก็จะมีวิชาภาษาไทย โดยที่ครูนภูพันโพนะคะเป็นคนดูแลแล้วก็เป็นครูประจำชั้นห้องหนึ่งทับหนึ่งมีวิชาคณิตศาสตร์นะคะซึ่งมีคุณครูอมณีสมแอร์เนี่ย เป็นครูประจำชั้นหนึ่งทับสองนะคะสอนคณิตศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์ของเราเนี่ยใน IslamSantichon เรามีเรื่องของการเสริม เสริมวิชาจินตคณิตนะคะผู้ปกครองเวลาเปิดเทอมมาเราจะมีเอกสารเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเรียนจินตคณิตนะคะสามร้อยแปดสิบในเรื่องของการเรียนมีหนังสือเรียนมีลูกคิด ซึ่งคุณครูมณีแจ้งว่าในช่วงของการปรับพื้นฐานเนี่ยไม่สามารถที่จะ สอนได้เพราะว่าการเรียนการเรียนจินตคณิตเนี่ยต้องเจอถึงมากสามารถที่จะสื่อสารกันได้โดยตรงนะคะอีกวิชาหนึ่งก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะในทุกวิชาภาษาอังกฤษอีกวิชาก็จะเป็นวิชากุรอานและเสริมด้วยการท่องจำฮาฟิซนะคะ ในในการเรียนของเราเนี่ยจะเรียนเฉพาะเป็นพื้นฐานเท่านั้นจะไม่ลงลึกนะคะไม่ว่าวิชาภาษาไทยก็จะเป็นลักษณะของการขีดเส้นตามรอยนะคะขีดเส้นตามรอยภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ก็ให้คณิตศาสตร์ก็ให้นักเรียนรู้นะคะตัวเลขหนึ่งถึงสิบนะคะเป็นเป็นการฝึกเขียนตามรอยอีกเหมือนกันนะคะวิชากุรอานนะคะลองทางโรงเรียน IslamSantichon ใช้หนังสือกุรอานกีรออาตีนะคะในเล่มที่หนึ่งนะคะเอกสารเหล่านี้ที่คุณครูพูดเนี่ยจะส่งไปที่บ้านเพราะฉะนั้นในช่วงของการเรียนออนไลน์นะคะขอความร่วมมือจากผู้ปกครองให้ดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดแล้วก็เมื่อสิ้นสุดของอาการสอนออนไลน์นะคะหนังสือทั้งสี่เล่มนี้จะต้องกลับมาที่คุณครูเพราะคุณครูต้องการที่จะ ต้องต้องการดูว่าสิ่งที่เราให้เรียนไปเนี่ยได้ยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่คุณครูฝากมาอีกอย่างหนึ่งคือการดูแลให้นักเรียนรู้จักช่วยเหลือของตัวเองนะคะปัญหาที่พบมากเลยนักเรียนไม่สามารถแต่งตัวแต่งชุดตัวเองได้อย่างเช่นในช่วงของกลางวันเนี่ยเราจะต้องมีการอาบน้ำละหมาดนะคะนักเรียนชายนักเรียนชายที่พบปัญหาใหญ่มากที่สุดคือคาดเข็มขัดเสร็จแล้วเวลาจะเข้าห้องน้ำนักเรียนไม่สามารถที่จะปลดเข็มขัดออกได้เพราะฉะนั้นปัญหาที่ผ่านมาคือนักเรียนก็จะฉี่ราดคุณครูก็จะต้องมี มีการดูแลตามตอบตามมาก็คือเรื่องของการซักเสื้อผ้าหรือว่าดูแลให้นักเรียนทำความสะอาดตัวนั่นเองนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนักเรียนหญิงก็เหมือนกันนะคะ ในในช่วงของการอาบน้ำละหมาดนะคะน้องใส่เสื้อแขนยาวอยู่เพราะฉะนั้นเวลาอาบน้ำละหมาดเนี่ยดิฉันเคยเคยเห็นเด็กเหมือนกับเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองนะคะ เขาไปถึงเขาเปิดน้ำนะคะแล้วก็เขาก็อาบน้ำละหมาดอย่างเงี้ยแล้วเปียกไปทั้งตัวบางทีก็ถามว่าอ้าวลูกไปที่ไหนไปทำอะไรมาอาบน้ำละหมาดค่ะเขายังไม่รู้วิธีการเพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านนะคะอยากให้ผู้ปกครองช่วยฝึกทักษะชีวิตนะคะเรื่องของง่ายๆการใส่เสื้อนะคะติดกระดุมด้านหน้านะคะแล้วก็การใส่กางเกงการถอดเข็มขัดอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับนักเรียนผู้ชายก็คือการใส่รองเท้าและการผูกเชือกรองเท้านะคะนักเรียนมักจะตอนเรียนอนุบาลสามเป็นรองเท้าแบบกิ๊บนะคะแต่ว่าเวลาเข้ามาเรียนป หนึ่งเนี่ยเป็นรองเท้าที่เป็นผูกเชือกนักเรียนไม่สามารถที่จะผูกเชือกรองเท้าเป็นเพราะฉะนั้นก็จะทำให้แล้วก็อีกปัญหานึงคือการ วางรองเท้าไม่เป็นที่แล้วก็จะมีเรื่องของการหายแล้วก็จำของตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็จะต้องทำสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ให้กับนักเรียนมาด้วยอีกวิชาหนึ่งนะคะจะเป็นวิชาของเสริมของเราก็จะเป็นฮาฟิซกุรอานนะคะฮาฟิซกุรอานเนี่ยคุณครูฝากมาว่าจะมีคลิปนะคะนักเรียนป หนึ่งเนี่ยจะได้เรียนมีทั้งหมดหกคลิปนะคะเป็นอัสมาอุลฮุสนานะคะ อัสมาอุลฮุสนานะคะอันนี้มีหกคลิปนะคะแต่คลิปที่สามผู้ปกครองขอความร่วมมืออัดให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยอัดคลิปส่งกลับมาที่คุณครูด้วยนะคะแล้วก็จะ คลิปที่ห้านะคะจะเป็นแบบสอบถามเป็น Google Form นะคะเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองคุณครูทราบว่าในเรื่องของการสอนของคุณครูทางออนไลน์เนี่ย นักเรียนได้สามารถติดตามแล้วก็ท่องได้มากแค่ไหนอันนี้ในส่วนของถ้าเป็นเด็ก IslamSantichon น่ะเนาะเด็กได้เรียนตั้งแต่อนุบาลสามแต่ถ้าส่วนของเด็กที่เรียนมาใหม่อีกประมาณห้าสิบคนเนี่ยก็ยังไม่เคยเรียนเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คงจะเป็นการเรียนร่วมกันกับผู้ปกครองนะคะสิ่งที่ฝากจากคุณครูก็คือช่วยดูแลลูกหลานของท่านในขณะที่คุณครูเนี่ยจะแขวนคลิปไปแล้วก็ให้ตอนนี้นะคะก็พ่อกับคุณพ่อคุณแม่ก็คงต้องเป็นครูคนแรกนะคะที่อยู่ที่บ้านช่วยดูแลลูกแล้วก็สั่งสอนแล้วก็เรื่องของบทเรียนต่างๆฝากเอาไว้นะคะอย่ามัวแต่ให้ลูกนะคะ อยู่กับโทรศัพท์อยู่กับเกมมากเกินไปผู้ปกครองมักจะมาบ่นกับดิฉันประจำเสมอว่าเนี่ยลูกอยู่ที่บ้านมัวแต่เล่นเกมนะคะไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยในหนังสือพื้นฐานนะคะทั้งสี่เล่มในชั้นป หนึ่ง นะคะขอให้ผู้ปกครองให้ความสนใจแล้วก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ให้นักเรียนทำตามที่คุณครูที่จะสอนที่ผ่านออนไลน์นะคะให้ ดูให้ดีแล้วก็ต้องต้องนำหนังสือทั้งหมดเนี่ยมาส่งในช่วงของ วันเปิดเทอมนะคะทั้งสี่เล่ม ค่ะก็ของครูในส่วนของประถมก็น่าจะมีฝากไว้แค่นี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
<laughs>